สวัสดี วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2021 คุณจอห์นนิเฟอร์ วันนี้แม่จะทำให้คุณมีความสุขด้วยการทำสปาแมว เป็นการเอาอกเอาใจคุณที่คุณเป็นเด็กดี เงยคอทันทีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สปาแมว Cat Spa with Nira วันนี้คุณเจนนิเฟอร์ต้องการที่จะทำสปาแมวแบบไหนดีคะ เริ่มจากการกดจุดกัวซาดีไหมคะ ใต้คอ ไหนคอของคุณคะ อยู่ไหนคะ อยู่นี่ อยู่นี่นะคะ เยี่ยม คุณกำลังเคลิ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการ lifting ใบหน้าของคุณ เริ่มจากการ lifting แบบนี้ นวดขึ้น สบายไหมคะ สบายไหมคะ เป็นการยกกระชับใบหน้า ทำให้คุณมีใบหน้าที่เต่งตึงนะคะ คุณจอนิเฟอร์ ไหนดูสิคะ ไหน lifting ใบหน้า อย่างนั้นค่ะ ดีไหมคะ นั่น มีความสุขไหมคะ เป็นการเอาอกเอาใจ lifting ใบหน้า แล้วก็จะนวดกัวซาเบาๆ เพื่อทำให้ผิวพรรณของคุณนั้น มีการยกกระชับ ตอนนี้คุณกำลังมีเอนโดรฟินหลั่งแน่นอน คุณกำลังมีความสุขเป็นอย่างมาก เดี๋ยวต่อไปจะกดจุดไมเกรนให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ นวดขมับดีไหมคะ คุณจะได้ไม่เครียดนะคะ คลายเครียดจากการที่โดนเด็กชายฟินลี่แกล้งนะคะ คุณแม่ก็จะทำการไถ่โทษให้ นั่น คุณต้องการทำอย่างนี้ใช่ไหม นี่คุณเคลิ้มมากเลยทีเดียวนะคะ นี่คือการเอาอกเอาใจแมวในช่วงวันสิ้นปี พบกับ Cat Spa by Nira ได้ในครั้งต่อๆไป ดีไหมคะ ดูหางของคุณจอห์นนิเฟอร์นะคะ วันนี้คุณยังไม่ได้ลุกออกมาเลยจากที่นอน นอกจากรับประทานแล้วก็เข้าส้วมแล้ว คุณก็ไม่เคลื่อนไหวร่างกายแต่อย่างใด หลับมีความสุขฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับจอห์นนิเฟอร์และ Cat Spa by Nira สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ